ไอเปี๊ยกฟันผุ
อ้าวเปี๊ยกเป็นอะไรมาหรอ
ฉันปวดฟันเลยมาหาหมอ
ฉันเชื่อแหละว่านายปวดฟันจริงๆ แก้มนายบวมเชียว
วันนี้เป็นอะไรมาครับ
ผมรู้สึกปวดฟันครับ
เชิญเข้ามาด้านในครับ ผมจะทำการตรวจให้ อ้าปากให้หมอดูหน่อยครับ ทำไมเธอไม่ยอมแปรงฟันล่ะ
ทำไมการแปรงฟันถึงช่วยล่ะ
ฉันคือฟันกรามที่สกปรก การที่เราแปรงฟันไม่สะอาด ทำให้มีเชื้อโรคตกค้างอยู่ในช่องปาก เกาะทับถม จนกลายเป็นคราบจุลินทรีย์ และพัฒนากลายเป็นคราบหินปูนที่ติดแน่นอยู่บนฟัน มีสีเหลือง ไม่สามารถแปรงฟันออกได้ วิธีก็คือ การขูดหินปูนโดยทันตแพทย์เท่านั้น
2. เกิดจากการรับประทานอาหารที่มีน้ำตาลสูง เพราะน้ำตาลจะเข้าไปทำปฏิกิริยากับแบคทีเรียในช่องปากแดง ทำให้เกิดคราบผัดบนผิวฟัน นอกจากนี้ทำให้ช่องปากมีความเป็นกรดสูง ซึ่งทำให้ผิวเคลือบฟันถูกทำลายได้ง่าย
3. วัสดุอุดฟันเสื่อม หากที่อุดฟันหลุดและปล่อยทิ้งไว้ เศษวัสดุที่ติดค้างอยู่ตรงฟัน ก็อาจทำให้เสียวฟันหรือปวดฟันได้ การที่วัสดุหลุดออกไปแล้ว บริเวณนั้นกลายเป็นรู ทำให้ชั้นของเนื้อฟันหรือโพรงประสาทฟันสัมผัส อาหารหรืออากาศโดยตรง แบบนี้ก็จะทำให้ปวดฟันหรือเสียวฟันได้ เช่นกัน
4. ฟันที่ไม่ขูดหินปูนจะมีหน้าตาแบบนี้
ไม่น่ารักเลย
โอ๊ย ผมหนัก
ผมคือกระเพาะ ผมทรมานเหลือเกิน เพราะกรดไหลย้อนเข้าไปในช่องปาก กระตุ้นต่อมสร้างน้ำลาย ทำให้กรดไปกัดกร่อนฟัน ทำให้เกิดอาการกรดไหลย้อน โอ้ย ผมปวด
ส่วนฟันที่ขาดฟลูออไรด์ก็จะเป็นแบบผม เพราะฟันเป็นโพรง ไม่แข็งแรง และกร่อนออกจากรากฟันได้ง่าย
แบบนี้นี่เอง ที่ผมเป็นแบบนี้เพราะไม่ยอมดูแลรักษาฟันและช่องปาก ทำให้ผมต้องบอกลาแล้วสินะ
ลาก่อนนะเปี๊ยกเพื่อนรัก ผมถูกหมอใจร้ายถอนทิ้ง
ผมรู้สึกดีใจมากๆ ที่ตัวเจ้าปัญหาได้ออกไปแล้ว เย่เย่ เรียบร้อยแล้วครับเปี๊ยก ต่อจากนี้ดูแลฟันและช่องปากให้ดีๆนะ
ผมกลับบ้านมาก็แปรงฟันอย่างตั้งใจ ดีใจจัง ฟันสะอาดแล้ว นอนหลับฝันดีอย่างสบายใจ
ถ้าทุกคนไม่อยากฟันผุแบบผม ทุกคนต้องรักษาฟัน และต้องรักษาความสะอาดของช่องปากให้ดีๆนะครับ
พวกเราขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ